สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถนะครับ CBR หกห้าศูนย์R ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จัดมาก็เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง กระจกเดิมครับกระจกเดิม อันนี้ก็เปลี่ยนอยู่นิดนึงโหนกกระจกโหนกนิดนึง ครอบก็โหนกนิดนึงนะครับ แต่ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ท้ายก็ท้ายเดิม ยังเดิมยังไม่ได้ครอบท้ายมาใส่ ท้ายก็ท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิม ปิดทะเบียนไว้ ท่อก็ท่อเดิมนะครับ ท่อเดิม แล้วก็ e-clutch นะครับ ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ e-clutch ก็กำคลัตช์ปกตินะครับ โอเค รีวิวสั้นๆ ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะล้างรถแล้วครับทีนี้ ซื้อมาก็ไม่ค่อยได้ขี่เท่าไหร่ครับ จอด ล้างรถจอดฝุ่นสตาร์ท โอเคมี quick shift ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ